เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสุภรรณิกาวังตา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต.ตากควัน สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลตากควัน คลิปนี้จะเป็นคลิปแสดงผลลัพธ์ของผู้เรียน ที่ได้จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วย กินดีอยู่ดีมีสุข เรื่องอาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ระดับชั้นอนุบาล 1 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เด็กสามารถบอกชื่ออาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ได้ โดยสังเกตจากการร่วมตอบคำถามในห้องเรียน การออกมานำเสนอการจำแนกอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ผลงานกลุ่มหน้าห้องเรียน การทำใบงานกิจกรรมเดี่ยวของเด็กในห้องเรียน มีนักเรียนผ่านการประเมินระดับดีจำนวน 14 คน คิดเป็นร้อยละ 88 ในระดับปานกลางจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 12 นักเรียนทุกคนผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 100
อันไหนบ้างอ่ะช่วยบอกคุณหน่อย มีไข่ดาว มีนม ผลไม้ ต้มจืด ไข่เจียว ส่วนอาหารที่ไม่มีประโยชน์ มีอะไรบ้างคะลูก มีน้ำโค้ก น้ำอัดลม น้ำ มีโดนัท ไอศครีม ช็อกโกแลต
เด็กรู้จักการสังเกต จำแนก อาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ได้ โดยสังเกตจากการทำงานกลุ่มของเด็ก การนำเสนองานกลุ่มหน้าชั้นเรียน และทำใบงานกิจกรรมเดี่ยวของเด็ก มีนักเรียนผ่านการประเมินระดับดีจำนวน 13 คน คิดเป็นร้อยละ 81 ในระดับปานกลางจำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 19 นักเรียนทุกคนผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 100 เด็กสามารถสนทนาโต้ตอบ เล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจ โดยสังเกตจากที่เด็กออกมาหน้าชั้นเรียน และนำเสนอผลงานกลุ่ม โดยมีนักเรียนผ่านการประเมินระดับดีจำนวน 14 คน คิดเป็นร้อยละ 88 ในระดับปานกลางจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 12 นักเรียนทุกคนผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 100 เด็กสามารถเล่นและทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนได้ โดยสังเกตจากการทำงานกลุ่มของเด็ก การนำเสนองานกลุ่มของเด็ก โดยมีนักเรียนผ่านการประเมินระดับดีจำนวน 14 คน คิดเป็นร้อยละ 88 ในระดับปานกลางจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 12 นักเรียนทุกคนผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 100 เหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของผู้เรียน เด็กทำงานด้วยความตั้งใจ มีกระบวนการทำงานและความสำเร็จในการทำงานชิ้นงานที่ได้รับมอบหมายได้ถูกต้อง โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย เด็กมีความกระตือรือร้น สนใจ และพร้อมที่จะรับความรู้ใหม่ๆ จากการเรียนการสอน เช่น กิจกรรมใบงานเดี่ยว การเล่นบทบาทสมมุติ ร้านค้าขายอาหาร
คุยกับลูกค้าหน่อย จ่ายตังค์ที่แม่ค้าครับลูก
สอดคล้องกับสภาพและบริบทของผู้เรียนและชั้นเรียน ครูมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning สอนแบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการจัดการเรียนการสอนทั้งแบบรายบุคคลและแบบกลุ่ม เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และร่วมมือกันปฏิบัติ
ไหนจ๊ะ กลุ่มนี้เรียบร้อยหรือยัง ใส่เลยละลูก โอเค
เกิดจากตัวผู้เรียนรายบุคคล หรือกลุ่มผู้เรียน ไม่ใช่ผลงานหรือผลการปฏิบัติของครู สังเกตจากการที่เด็กตั้งใจทำงานจนสำเร็จเป็นชิ้นงาน ไม่ว่าจะงานกลุ่มหรืองานเดี่ยว เหมาะสมคุ้มค่าและเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการเรียนรู้นำกลับไปทำใบงานกิจกรรม และเด็กสามารถนำไปปรับใช้ชีวิตประจำวันของเด็กได้ ผลงานหรือผลการปฏิบัติสะท้อนถึงการได้รับการพัฒนาทักษะพื้นฐานตามวัยและลักษณะของผู้เรียน นักเรียนได้ฝึกทักษะการนำเสนอหน้าชั้นเรียน ผ่านกิจกรรมรายบุคคลและรายกลุ่ม ได้แก่กิจกรรมการจำแนกอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ได้ใช้ทักษะการพูด การทำใบงานกิจกรรม ทักษะการนำเสนอ ได้ออกแบบการวางแผน ฝึกคิดการจำแนก ซึ่งส่งผลให้นักเรียนเกิดความคล่องแคล่วหรือความชำนาญในการทำกิจกรรมต่างๆ
กุ้ง ปู ผัดผัก
ผลงานหรือผลปฏิบัติ สะท้อนถึงความสามารถในการเรียนรู้ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน นักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ในกิจกรรมต่างๆ โดยใช้กระบวนการคิดสร้างสรรค์ กระบวนการตัดสินใจ การหาความหมาย สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำใบงานกิจกรรม โดยให้เด็กๆ วงกลมล้อมรอบอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ มีการนำเสนอรายบุคคลได้อย่างถูกต้อง
ทำเลยค่ะลูกทำเลย ได้แล้ว
ผลงานหรือผลการปฏิบัติ สะท้อนถึงการบูรณาการทักษะในการทำงาน ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน นักเรียนมีทักษะกระบวนการต่างๆ ในการวางแผน การวิเคราะห์จำแนกอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ สามารถกำกับตนเอง และการนำเสนอความคิดหน้าชั้นเรียน การใช้ทักษะทางสังคม เช่น การทำงานร่วมกับผู้อื่น การเจรจากับเพื่อนในกลุ่ม และนักเรียนได้นำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ มาปรับใช้แก้ปัญหาในการทำกิจกรรมต่างๆ ผู้เรียนสามารถกำกับการเรียนรู้ และมีการเรียนรู้แบบนำตนเอง นักเรียนสามารถเรียนรู้ในการวางแผน คิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ การปฏิบัติ และการประเมินผลการเรียนรู้จากใบงานกิจกรรม การตอบคำถาม การสังเกต การแก้ปัญหา การลงมือปฏิบัติ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น จากการทำงานกลุ่ม มีการจำแนกอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ มีการนำเสนอผลงานกลุ่ม
พี่ก้าช่วยบอกอาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง มีน้ำ มีอะไรคะ นี่อะไร
ผลลัพธ์ระหว่างการจัดการเรียนรู้
มาค่ะกลุ่มที่หนึ่งค่ะ มาไอรินมายืนอยู่จีโน่มาเร็วลูกมาทางนี้ กลุ่มที่หนึ่ง ทุกคนสังเกตดูซิเพื่อนแยกถูกไหม ถูกไหมคะ ผิดตรงไหนเอ่ย ไม่ผิดนะ ถูกไหมคะลูก ถูกไหมคะ เดี๋ยวก่อน กลุ่มที่หนึ่งอาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างคะ
ผลลัพธ์หลังจากการจัดการเรียนรู้
สุดท้ายนี้ ดิฉันนางสุภรรณิกาวังตา หวังเป็นอย่างยิ่งว่า แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ หน่วย กินดีอยู่ดีมีสุข เรื่องอาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมงานนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เด็กสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดิฉันขอจบการนำเสนอผลลัพธ์ของผู้เรียนไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ